การบริการของ Happy to Pay การบริการเติมเงินเติมเกมได้รับส่วนลด 2.3% ถึง 23% การบริการชำระบิลต่างๆ ผลตอบแทนทางที่ 1 ส่วนลดจากการเติมเงินเติมเกม 2.3% ถึง 23% One to Call ลด 3.2% เช่น เติม 100 บาท จ่ายแค่ 96 บาท 80 สตางค์ Happy ลด 3% เช่น เติม 100 บาท จ่ายแค่ 97 บาท To Move ลด 4.2% เช่น เติม 100 บาท จ่ายแค่ 95 บาท 80 สตางค์ SNS Plus ลด 8% เช่น เติม 100 บาท จ่ายแค่ 92 บาท โทรดี ลด 23% เช่น เติม 100 บาท จ่ายแค่ 77 บาท แค่เติมเงินคุณก็มีรายได้ ผลตอบแทนทางที่ 2 ค่าบริหารสายงาน กรณีแนะนำด้วยตนเอง เช่น เมื่อสมาชิกสมัครเข้ามาและทำการ Active ระบบจะจัดเรียงออโต้จากด้านซ้ายไปด้านขวา ดังนั้นเมื่อสมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 1 และเพื่อนคนที่ 1ทำการ Active สมาชิกจะได้ค่าแนะนำตรง 200 PV สมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 2 สมาชิกจะได้อีก 200 PV สมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 3 สมาชิกจะได้อีก 200 PV สมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 4 สมาชิกจะได้อีก 200 PV สมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 5 สมาชิกจะได้อีก 200 PV สมาชิกแนะนำเพื่อนคนที่ 6 สมาชิกจะได้อีก 200 PV แค่ชวนเพื่อนคุณก็มีรายได้ แนะนำได้ไม่จำกัด และนี่คือตารางรายได้ กรณีแนะนำเอง 10 เลเวล ผลตอบแทนทางที่ 3 ค่าบริหารสายงานกรณีแนะนำด้วยผู้อื่น เช่น เมื่อสมาชิกสมัครเข้ามาและทำการ Active สมาชิกมีสายงาน ด้านล่างเลเวลที่ 1 สมาชิกจะได้ 10 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 2 จะได้ 15 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 3 จะได้ 15 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 4 จะได้ 15 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 5 จะได้ 25 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 6 จะได้ 25 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 7 จะได้ 25 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 8 จะได้ 30 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 9 จะได้ 30 PV ต่อรหัส มีสมาชิกเลเวลที่ 10 จะได้ 30 PV ต่อรหัส มีสมาชิกใหม่ในสายงาน ก็มีรายได้ไม่ต้องจับคู่ซ้ายขวา และนี่คือตารางรายได้จากการแนะนำโดยผู้อื่นจำนวน 10 เลเวล ผลตอบแทนทางที่ 4 ค่าบริหารทีมงานชำระค่าบริการรายเดือน เช่น สมาชิกได้ชำระค่าบริการ 150 บาท และสมาชิกด้านล่างใต้สายงานได้ชำระค่าบริการ 150 บาท สมาชิกจะมีรายได้จากสมาชิกด้านล่าง แต่ละเลเวลดังนี้ เลเวลที่ 1 5 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 2 5 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 3 5 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 4 5 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 5 5 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 6 15 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 7 15 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 8 25 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 9 25 PV ต่อรหัส เลเวลที่ 10 30 PV ต่อรหัส สมาชิกในสายงานชำระค่าบริการก็มีรายได้ และนี่คือตารางรายได้ ถ้าสมาชิกใต้สายงานชำระค่าบริการทั้ง 10 เลเวล โบนัสประจำไตรมาส Happy to Pay มีโบนัสประจำไตรมาส โดยสมาชิกต้องมีคุณสมบัติตามที่ Happy to Pay กำหนดในแต่ละไตรมาส โดยจะประกาศให้ทราบล่วงหน้าแต่ละไตรมาส การเลื่อนสายงาน สมาชิกใต้สายงานไม่ได้ชำระค่าบริการรายเดือน กรณีมีสายงานด้านซ้ายและด้านขวา จะเลื่อนจากด้านซ้ายขึ้นด้านบน ตามตัวอย่าง สมาชิกด้านบนไม่ชำระค่าบริการ สมาชิกด้านล่างขึ้นแทนที่ การเลื่อนสายงาน สมาชิกใต้สายงานไม่ได้ชำระค่าบริการรายเดือน กรณีไม่มีสายงานด้านซ้าย จะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นด้านบนตามตัวอย่าง สมาชิกมีโอกาสเป็นรหัสบนมากขึ้น มีสายงานมากขึ้น ค่าสมัคร 450 บาทจ่ายแล้วไปไหน ค่าธรรมเนียมการสมัครสมาชิก 450 บาท เมื่อสมาชิกทำการโอนให้กับทางบริษัท บริษัทจะนำไปจ่ายให้กับผู้แนะนำตรง 200 PV ให้กับเลเวลที่ 2 15 PV เลเวลที่ 3 15 PV เลเวลที่ 4 15 PV เลเวลที่ 5 25 PV เลเวลที่ 6 25 PV เลเวลที่ 7 25 PV เลเวลที่ 8 30 PV เลเวลที่ 9 30 PV เลเวลที่ 10 30 PV รวมทั้งสิ้น 410 บาท ดังนั้นจะเข้าบริษัทแค่ 40 บาทต่อรหัส ชำระค่าบริการรายเดือน 150 บาท จ่ายแล้วไปไหน เมื่อสมาชิกชำระค่าบริการรายเดือน 150 บาทให้กับทางบริษัท ทางบริษัทจะนำไปจ่ายดังนี้ เลเวลที่ 1 5 PV เลเวลที่ 2 5 PV เลเวลที่ 3 5 PV เลเวลที่ 4 5 PV เลเวลที่ 5 5 PV เลเวลที่ 6 15 PV เลเวลที่ 7 15 PV เลเวลที่ 8 20 PV เลเวลที่ 9 20 PV เลเวลที่ 10 25 PV รวมทั้งสิ้น 120 บาท จะเข้าบริษัทแค่ 30 บาทต่อรหัส
ลงทุน 450 บาท กับรายได้ 44,150 บาทต่อเดือน เราเชื่อคุณทำได้